สวัสดีครับ ผมนายไตรรัตน์ แจ่มนามนะครับ วันนี้ผมจะมาทำโจทย์ TGAT 2นะครับ ปี 67 นะครับผม โจทย์นะครับมีให้เราทำการเปรียบเทียบข้อมูลนะครับ โดยสดมกรนะครับคือ 4 ยกกำลัง2แล้วก็วงเล็บยกกำลัง6นะครับ สดมขอไข่นะครับคือ1ส่วน16ยกกำลังลบ5นะครับ สดมคอควายนะครับ คือรากที่3ของ256ยกกำลัง6นะครับ วิธีทำนะครับ ผมจะเขียนในเลขของยกกำลัง4นะครับ เพื่อง่ายต่อการพิจารณาครับ4กำลัง2วงเล็บปิดยกกำลัง6นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ จะเขียนได้ว่าเป็น4ยกกำลัง2คูณ6เป็น12นะครับ ได้เป็น4กำลัง12นะครับ ต่อมาพิจารณาสดมขอไข่นะครับ <coughs> ตัวส่วนเป็นยกกำลังลบนะครับ ให้เรากลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็คือ16กำลัง5นะครับ16เขียนในรูปของเลขยกกำลัง4ได้ว่าเป็น4กำลัง2นะครับ จะเขียนได้ว่าเป็น4กำลัง2วงเล็บปิดยกกำลัง5นะครับ เอาเลขชี้กำลังคูณกันนะครับ เป็น4กำลัง10ครับ ต่อมาดูสดมคอควายครับ รากที่3ของ256ยกกำลัง6นะครับ เป็นยกกำลังเศษส่วนนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้ เสร็จแล้วตัดกันครับ ตัดเลขยกกำลัง จะเหลือเป็น256ยกกำลัง2นะครับ256เขียนในรูปของเลขยกกำลัง4นะครับ ได้เป็น4กำลัง4ครับ แล้วก็วงเล็บปิดยกกำลัง2นะครับ เอาเลขชี้กำลังคูณกันนะครับ เท่ากับ4ยกกำลัง8ครับ เสร็จแล้วเอาข้อมูลที่หามามาเปรียบเทียบกันนะครับ ถ้าตัวฐานเท่ากันนะครับ ให้ดูเลขยกกำลังครับ เลขยกกำลังมากที่สุดก็คือกอไก่นะครับ สดมกอตอบข้อ1ครับ ปริมาณสดมกอมากที่สุดครับ เสร็จ1ข้อแล้วครับขอบคุณครับ